ฝึกสร้าง สาม นิสัยนี้ที่ฟ้ากำลังจะบอกนะคะ รับรองว่าชีวิตรักและความรักของคุณจะดีตลอดไปแน่นอนค่ะ นิสัยแรกนะคะ คือความใจเย็น การันตีเลยนะคะว่าผู้หญิงที่ใจร้อนอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ ไม่ทำให้ชีวิตรักดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้าคุณใจเย็นนะคะ คุณ calm down แล้วคุณคุยกับเขาบอกเลยว่าคุณนะคะจะถือไพ่เหนือกว่าเขามากๆค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ก็คือเรื่องของการตั้งใจฟังนะคะ การตั้งใจฟังคืออะไร มันไม่เท่ากับการแค่ได้ยินนะคะถ้าคุณแค่ได้ยินเขาแล้วก็เออเออฉันเข้าใจเธอแบบนี้ไม่เอา ไม่สามารถที่จะไป touch ใจเขาได้ คุณต้อง read between the line มันหมายถึงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้คำที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันหมายถึงอะไรเขาต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณกำลังใจนะคะ หรือว่าคำแนะนำหรือว่าคำปลอบโยนหรืออะไรนะคะ ต้องรู้ว่า main idea ของสิ่งที่เขาจะพูดคืออะไรด้วย ต่อมาข้อที่ สาม ค่ะ ก็คือ space นั่นเองนะคะ ย้ำตลอดเลยนะคะไอ้เรื่อง space พื้นที่เนี่ยนะคะ การที่เป็นแฟนกันไม่จำเป็นต้องตัวติดกันเป็นตังเมตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้คุณหมด passion กันโดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะ passion ที่ดีนะคะ ที่คุณจะสามารถรักษาไว้ได้ไปนานๆ คือการที่คุณใช้เวลาอยู่กับเขาให้ดี แล้วเวลาที่คุณเนี่ยห่างกับเขานะคะ มันก็จะทำให้คุณและเขาเนี่ยคิดถึงกันนะคะ passion ก็จะสามารถดำรงอยู่ได้จำไว้นะคะ ว่ามันต้องมีโลกของเราโลกของเขานะคะ แล้วก็โลกของคุณ สาม ข้อนี้ทำให้ได้แล้วความรักจะดีเองค่ะ